นี่นี่พาใครมา
มาเอาอะไรมา
แมว
แมว
นี่
เอาน้องแมวมาด้วย
นี่นี่
นอกจากน้องแมวมาก็เอาน้องสาวมาด้วย
อะไร เว้ยมุกเหรอมุกเหรอ มุกมุกเหรอ มุกพี่แฟงพี่แฟง
ของจับได้ไหมคะ
เลย
มากเลยอ่ะ เหมือนกับมาหยี่เลยอ่ะ
โอ้ยสุดยอดสุดยอด
สวยอย่างเงี้ย ตอนเด็กๆก็มีตัวหนึ่ง
ในเรื่องของ
อ้วนอ้วนอ้วน
หนึ่ง
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ใครไม่รู้จัก agility บ้างคะวันนี้มาดูกันไหมการแข่งขัน agility
อืม
แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้จักวันนี้ในช่วงเวลาสี่โมงครึ่งคุณได้เห็นแน่ๆเพราะมีผู้เข้าแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยและแบ่งเป็นทั้งหมด 3 ไซส์มี S M แล้วก็ L จะบอกเลยว่านี่สนุกมากจริงๆแต่ละคนบอกว่าเอ๊ะฉันจะพาน้องหมาไปฝึกยังไงดีถ้าเกิดก้าวสู่จุดความที่นะคะ
พี่แฟงพี่แฟงไปเร็ว
ไม่ยากแบบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะมีการแข่งขัน Agility Competition ให้ทุกท่านนะคะได้มาดูกันด้วย
พี่แฟงไปเร็ว
โอ้โหมันสุดยอดจริงๆค่ะ เอาละค่ะทุกท่านคะและช่วงเวลาต่อไปนี้มันบอกเลยค่ะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับผู้ก่อตั้งนะคะนั่นคือ Let's be Heroes for Animal ขอเสียงปรบมือให้กับคุณหมอเจี๊ยบลลนาด้วยค่ะ โอ้โหเก่งจังเลยค่ะสวัสดีค่ะหมอเจี๊ยบอยู่ที่พื้นมันมีกลิ่นเพื่อนๆใช่ไหมคะ
พี่ๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
อ่า
แล้วก็สวัสดีลูกๆของพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ
โอ้โห
พี่แฟรงค์มานี่มา
เชิญหมอเจี๊ยบนั่งเลยสบายๆวันนี้
ได้เลยค่ะ คือขออย่างเดียวว่าวันนี้พี่แฟรงค์อย่าอึโชว์บนเวที
เอ๊ะ เป็นไปได้เหรอคะหมอ
อ๋อเป็นไปได้ค่ะหมาเขาตื่นเต้นนี่เขากำลัง
อืม
สำรวจ การที่น้องหมาเขาได้ออกมาดมกลิ่นคือการสำรวจของเขา
อืม
อ่า
เป็นการใช้จมูกเป็น
นะคะ
nose work ของเขาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เอาแฟรงค์ไปแล้วเจ้าของไปแล้ว
โอเคค่ะ แฟงลูก
แฟรงค์มา
อืมดูท่าทางนี่
อ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลง
พลังเหลือ
นั่งลง โอเค
เก่งจังเลย
นั่งหันก้นให้คนดูหมดเลย รู้งานมากค่ะ
หมอเจี๊ยบคะวันนี้พา
ทุกอย่างที่จะทำน้องได้เพราะว่าจริง ๆ น้องแฟรงค์เขาเป็นลูกคนเดียวมาก่อน
อ๋อหนูหรือเปล่า
แต่จริง ๆ เรารักเท่ากันแต่ว่ามันมันก็ต้องแบ่งความรักไงจากสมัยก่อนเราให้ความสนใจเขาคนเดียวพอเขามีอีกคนอย่างเงี้ยเขาก็เกิดความอิจฉาเขาแต่น้องชายเขารักเขามาก
รักเท่ากันนะ ค่ะ อ๋อรักรักกันนะรักกัน
อ๋อน้องชายเขารักแต่เขาเนี่ย ตอนนี้ยังหาความรักให้น้องไม่ได้
หรือว่าเขาอาจจะแสดงออกความรักที่เราดูไม่ออกก็ได้ค่ะหมอ
เออแต่เขาก็เล่นกันก็มีเล่นกันจากตอนแรกที่แม่เขาอุตส่าห์ซื้อน้องกะเพรามาบอกว่าอยากให้น้องแฟรงค์มีเพื่อน แต่สุดท้ายแล้วแฟรงค์อยากบอกว่าถามผมก่อนถาถามหนูก่อนนะคะหลายคนอาจจะงงว่าแฟรงค์แฟรงค์เป็นเพศหญิงเพศเพศผู้เพศเมียนะคะ
อ๋อ
น้องน้องแฟรงค์เป็นผู้หญิงนะคะ
อ๋อ น้องแฟรงค์เป็นผู้หญิงเหรอ
อ่าเป็นผู้หญิงห้าวๆเหมือนพ่อค่ะ
อ๋อ
เออ เป็นผู้หญิงห้าวๆเหมือนพ่อค่ะใช่ไหม
ได้เลยแล้วหมอเจี๊ยบคะอย่างเงี้ยอยู่ด้วยกัน น้องแฟรงค์กับน้องกะเพราใครแสบที่สุดเอาอย่างนี้ดีกว่า
โอ้โห ถ้าสองคนนี้นะคะ ถ้าใครติดตามตามอินสตาแกรมเหมือนกันก็จะเห็นวีรกรรมสุดแสบของทั้งคู่ แต่ถ้าพูดถึงความเจ้าเล่ห์ความแสบแล้วน้องแฟรงค์มาที่หนึ่ง
พอเขามาก่อนนะเพราะอย่างนี้นะ
เขาเหมือนเหมือนกับเขาเขากะเพราอ่ะเหมือนเด็กน้อยติ๋มติ๋มๆถ้าพูดก็เหมือนเป็นลูกชายที่เป็นลูกคนเล็ก
อ๋อ
ติดแม่แล้วก็แบบเชื่อฟังคำสั่ง แต่น้องแฟรงค์เนี่ยจะเหมือนเป็นลูกสาวคนโต
โอ้
แก่นคือตั้งแต่เด็กแล้วตอนที่เลี้ยงเขาคนเดียวเนี่ย ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่จะต้องอยู่คอนโดอยู่ แล้วก็ยังทำงานแบบไม่ได้.
ค่ะ